สวัสดีครับ วันนี้บิรุซังจะพาทุกท่านมาเที่ยวที่ อันนี้คือบิรุซังอยากจะไปนานมากแต่ไม่เคยไปนะ ที่นั่นก็คือ พิพิธภัณฑ์ Fujiko F. Fujio นั่นเอง พิพิธภัณฑ์นี้นะเหรอมันก็จะมี เป็นเกี่ยวกับอาจารย์ Fujiko F. Fujio นะซึ่งเป็นคนเขียนการ์ตูนเรื่องโดราเอมอนนั่นเอง ก็อยากจะไปดูว่าโดราเอมอนเป็นอย่างไรนะแล้วมีปลามงปลาแมนมีผีน้อยคิวทาโร่แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยก็ห้องทำงานของอาจารย์กันด้วยนะบิรุซังอยากจะไปนานมากแล้วซึ่งก่อนที่บิรุซังจะไปไอร์แลนด์เนี่ยพิพิธภัณฑ์นี้ก็ได้เปิดมาไม่กี่เดือนแล้วก็ตอนนั้นจองตั๋วไม่ทันเพราะว่าต้องจองล่วงหน้าก่อน 3-4 เดือนเลยแล้ว ได้คิวนานมากจนแบบบิวซังไปแล้วก็ยังไม่ได้คิวจนตอนนี้บิวซังกลับมาญี่ปุ่นใหม่ก็ได้จองตั๋วแล้วคราวนี้คือคิวเริ่มไม่แน่นละก็เลยจองได้นะจองประมาณสัก2 สัปดาห์ล่วงหน้าก็ได้แล้วนะค่าบัตรนะครับคนละ 1,000 เยนไปจองที่ร้านลอสันนะไปกดจากตู้เอาแล้วก็เสียตังค์ตรงนั้นแล้วก็ได้บัตรมาแล้วก็จองเวลาอะไรเงี้ยเขาจะมีเวลาหลายๆรอบนะเขาจะแบ่งเวลาให้เราเข้าแบบรอบทีละรอบรอบนี้ประมาณกี่สิบคนกี่ร้อยคนอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะบิวซังจองได้รอบบ่าย 2 โมงของวันเสาร์นะเราก็ต้องมาให้ก่อนบ่าย 2 โมง ถ้าจองรอบบ่าย 2 โมงแล้วเนี่ยเราจะเข้าได้บ่าย 2 โมงถึงบ่าย 2 โมงครึ่งวิธีการมาก็คือมาลงที่สถานี JR โนโบริโตะนะครับตรงนี้อันนี้ข้างหลังคือโนโบริโตะนะแล้วก็นั่งรถบัสของโดราเอมอนไปที่สถาน ไปที่พิพิธภัณฑ์ราคาเท่าไหร่ไม่รู้จะไม่ใช่จะไม่ได้คือยังไม่ได้ขึ้นนะอันนี้เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถบัสกัน บอกอีกอย่างนึงนะตัวการ์ตูน ที่แมวจอมยุ่งนี่นะคือชื่อว่าโดราเอมอนนะครับคืออ่านถูกวิธีจริงต้องอ่านว่าโดราเอมอนแต่ว่าจะมีบางคนเรียกว่าโดเรมอน ที่เรียกว่าโดเรมอนเพราะว่าอาจจะมาจากคำว่า ลาเอพูดเร็วๆกันเป็นเลไงเป็นโดเรมอนเป็นโดเรมอนคือโดราเอมอนแต่ว่าพอพูดรวบกันสมัยกันกลายเป็นโดเรมอนซึ่งจริงๆแล้วอ่านที่ถูกจริงๆก็คือต้องเรียกว่าโดราเอมอนนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูโดราเอมอนในฉบับของบิรุซังกันบอกไว้ก่อนว่าครั้งนี้อาจจะถ่ายไม่ได้มากเพราะว่า เขาไม่ให้ถ่ายข้างในบางส่วนนะอาจจะเป็นส่วนใหญ่ด้วยแต่ก็จะถ่ายให้ดูเท่าที่จะถ่ายได้แล้วกัน เดี๋ยวไปดูกันที่นู่น อันนี้ก็คือในสถานีโนโบริโตะนะนี่เขาจะมีป้ายโฆษณาด้วยตอนนี้เป็นช่วงที่แบบว่ากำเนิดโดราเอมอนพอดีเลยนี่ก็ เขาก็จะมีแบบตกแต่งอะไรเงี้ยอย่างตรงนี้ก็จะเป็นรูปปั้นโดราเอมอนเห็นไหม แล้วก็จะมีเป็น อันนี้ก็จะมีเป็นเหมือนกับว่าวิธีการไปสถานีโดราเอมอนเห็นไหม Fujiko F. Fujio Museum Bus Stop เนี่ย40 เมตรจากตรงนี้ไปเองแล้วเราก็ลงไปตรง มันจะมีหน้าป้อมยามไอ้ไม่ป้อมตำรวจตรงนั้นใช่ไหมพอลงไปปุ๊บเจอหน้าป้อมตำรวจเนี่ยเขาจะมีรถบัสจอดตรงนั้น แล้วโอ้มันต้องตรงนั้นแน่ๆเลย เจ๊แกบอกตรงนี้มันมีเด็กอยู่ เราต้องไปขึ้นรถบัสตรงนั้นแน่ๆเลย ไปเราไปขึ้นกัน อันนี้นะรถคันนี้นะเขาก็จะไปพิพิธภัณฑ์ Fujiko F Fujio นะก็จะเป็นลายผีน้อยคิวทาโร่นะแล้วก็มีปลามงปลาแมนอะไรเงี้ย เราจะขึ้นคันนี้ก็ได้หรือมันจะมีบางคันก็จะเป็นรูปโดราเอมอนนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะรอขึ้นรถโดราเอมอน อันนี้ค่ารถก็คนละ210 เยนนะ
Fujiko Fujio Museum 経由
จะออกทุกๆ10 นาทีถึง15 นาทีนะแล้วก็วิ่งประมาณ10 นาทีจนถึงพิพิธภัณฑ์
小学校でいいですか、二人とも。
นี่อันนี้ก็ค่ารถนะคนละ210 เยนนะถ้าเกิดเป็นเด็กก็คนละ
発車になります。
110 เยน
よろしいですか、発車です。
ใช้พาสโมหรือว่าซีก้าก็ได้นะแปะๆลงไป ลายแบบ paint เป็นตัวการ์ตูนน่ารักเชีย นี่อันนี้ก็คือมุ่งหน้าไปทาง Fujiko F. Fujio Museum นะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตารางเวลานะเป็นวันธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์ใช้ตารางเดียวกันหมดเลยตอนนี้บิรุซังคืออยู่ที่ บ่ายโมงนะเดี๋ยวเราขึ้นบ่ายโมงสิบแล้วกันอ่ะ วันนี้หน้าป้ายสถานีโนโบริโตนะก็จะมี โดเรมี่อยู่ด้วยน่ารักน่ารักอ่ะ เพิ่งเคยเห็นนะแบบว่าโดเรมี่ โบแบบว่าปูดมาที่หัวข้างข้างข้างนอกอ่ะ แล้วก็หางเป็นรูปดอกไม้ด้วยน่ารักน่ารัก นี่นะอันนี้ก็จะเป็นคิวให้เข้ารอนะก็คือเราก็ต้องต่อคิวตามนี้ ที่จะขึ้นรถบัสไปนะ นี่อันนี้ก็คือเป็นตั๋วที่บิวซังไปซื้อมาจากร้านลอสันนะคนละ 1,000 เยน นี่อันนี้ก็คือคนละ 1,000 เยนนะมา2คนกับเจ๊แกแล้วมันจะระบุวันด้วยนะว่าวันที่เท่าไหร่แล้วก็เวลากี่โมงก็คือเราต้องมาตามนั้น นี่รถ โดราเอมอนมาแล้วนี่คันนี้เลย เดี๋ยวเราได้ขึ้นคันนี้แน่ๆเลยดูสิ น่ารักเชียร์มาเป็นสีน้ำเงินเชียร์
ต้องถ่ายเอาไหมล่ะ
ข้างๆก็เป็นตัวปลาแมน เป็นตัวไอ้ตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละปลาปลากระเป้า คันนี้ก็210 เยนเหมือนกัน
みんな we can go with that.
มีตุ๊กตานี้ด้วย แล้วก็ ปะมันลงไป เบาะนั่งเขาก็ทำเป็นลายโดราเอมอนนะ มันก็จะมีแบบว่า เป็น กระเป๋าโดราเอมอนตรงนี้ มีตกแต่งลายโดราเอมอน ข้างในนี้ก็เป็นแบบป้ายประกาศโดราเอมอน แถมดาวจักรก็ทำเป็น ตาปลาแมนด้วย ดูแม้กระทั่งปุ่มกดก็เป็น ตาปลาแมนเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นระหว่างทางไปนะนั่งรถบัสไปอยู่ ถึงแล้ว นี่เลยรถกำลังเทียบท่าเข้าไปจอดอยู่
ปั๊มเลยป่ะ
อันนี้นะเขาก็จะมีสแตมป์อันนี้ให้ด้วยที่ข้างหน้า museum นะแล้วก็ไปหยิบเล่มตรงนี้เข้ามาได้แล้วก็มาสแตมป์ อ่ะเราสแตมป์ที่สแตมป์นี้เป็นสแตมป์ของอะไรอ่ะ
อ๋อแล้วอันนี้ของอันไหนหรออันนี้เหรอ
จิ้มได้เลยจิ้มได้เลย อ่า
เราต้องดูตามรูปอ่ะ
ใช่สิมันต้องอันนี้
ชมหมด
เมื่อกี้แหละ
มันต้องตามรูปนะเบียร์นะ
เมื่อกี้ไง
เหรอ หน้าจุดแรกก็อันนี้
น่าจะเป็นนี้ใช่ ปั๊มไป
เอ
ได้แล้ว แล้วเสร็จแล้วนะเราก็ต้องมาต่อคิวนะเข้าเพื่อจะเข้ารอบบ่าย 2 โมงนะคิวก็จะยาวมาถึงอย่างนี้เดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อนซิว่าเขาจะเป็นอย่างไร อันนี้คือต่อคิวแต่ว่าเราจองเรียบร้อยแล้วนะแต่ก็ได้คิวอย่างนี้แหละ นี่อันนี้ก็เป็น ป้าย Fujiko F. Fujio เลย แล้วก็มีดินสออะไรเนี้ยอยู่ข้างหน้าป้ายรถเมล์ตรงนี้ด้วย อันนี้คือตัวตึกอาคารของ museum นะ นี่เราต้องไปต่อคิวตรงนั้นก่อน ตรงนี้เดี๋ยวไปต่อคิวนั้นละ หัวนี้ก็เป็นกำแพงดูเหมือนกำแพงธรรมดานะเป็นอิฐนะแต่เมื่อเรามองใกล้ๆนั้นเราจะเห็นแบบว่าอุ้ยโดเรมอนแอบมองเราอยู่ นี่ก็โดเรมอนแอบมองเราอยู่เหมือนกัน อ้าว เด็กคนนี้ไปแอบมองโดเรมอนอ่ะมองเข้าไปข้างในอ่ะ นี่ตอนนี้บิรุซังก็แบบว่าแลกตั๋วนะพอแลกตั๋วปุ๊บก็จะให้เป็นบัตรตรงนี้มานะจะมีพนักงานมาให้เป็นไม่ใช่บัตรคืออะไรนะเป็น โบรชัวร์เป็นไกด์อะไรเงี้ยแล้วก็มายืนรอเพื่อที่จะเข้าไปข้างในระหว่างยืนรอก็จะมีนู่นนี่นั่นให้เราดูอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็น โนบิตะกำลังกินขนมปังในการ เขาเรียกขนมปังแห่งความจำหรือขนมปังอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่ว่ากินแล้วจำได้เนี่ย เดี๋ยวบิรุซังต้องไม่กินแล้วเพราะบิรุซังจำไม่ได้
สวยๆอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
แม่แมวนั้น
ลูกเหมือนกับว่าที่เวลาฉีดยาเข้าไปในต้นไม้แล้วมันจะตกลงมาแบบนี้เป็นข้าวกล่องเนี้ยเปิดมาแล้วก็จะเป็นอาหารแบบ สุดอร่อยเดี๋ยวบิวซังก็จะกิน อันนี้ก็เป็น guidebook ที่เขาแจกมานะเป็นภาษาอังกฤษนะ เขาจะบอกว่าตรงไหนที่ถ่ายรูปไม่ได้บ้างอย่างเช่นข้างในตึกเนี่ยถ่ายรูปไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นข้างในเนี่ยบิวซังก็จะไม่ถ่ายให้ดูนะ แต่ว่าข้างนอกตึกบริเวณข้างนอกเนี่ยก็จะถ่ายได้เดี๋ยวถ่ายให้ดูเท่าที่ถ่ายได้แล้วกัน เข้าไปข้างในนะเขาก็ให้ไปรับไอ้ที่หูฟังด้วยนะอันนี้น่าจะแจกฟรีนะ แล้วก็สมมติใครมีสัมภาระเยอะๆก็เอาไปฝากไว้ที่ coin locker ได้ โหเข้าไปข้างในนะแบบว่าอธิบายประวัติของอาจารย์ Fujiko F. Fujio นะแบบว่าดีมากเลยอะแล้วก็บางตอนที่มีแบบว่าตอนที่เทพธิดาโผล่ขึ้นมาใช่ไหมแล้วหยิบใจแอนหลอกขึ้นมาให้อะไรเงี้ยก็คือจริงๆผมไม่ใช่สีเขียวนะแต่พอเวลาอาจารย์เอาไปให้คน paint สีแล้วเนี่ยคือสื่อสารกันผิดไงเขาก็เลย paint เป็นสีเขียวมาซึ่งจริงๆแล้วจะให้เป็นสีดำแต่พอเอาอาจารย์เห็นเนี่ยมันก็สวยดีนะก็เลยงั้นใช้สีนี้ก็ได้ ตรงนี้คือข้างนอกก็ถ่ายได้ละอันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำเทพธิดาที่เทพธิดาหยิบเจแอนขึ้นมา เนี่ยปั๊มใจแอนขึ้นมา
เชนแบบหล่อ
ใจแอนหล่อมาก ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
ねえ、いいよ、もう。こっち向いて。いいさ。
เนี่ยนี่อันนี้ แม่สองสาวนี่ใส่คอปเตอร์ไม้ไผ่ด้วย โยกโยกเอาอ่ะโยกโยก ใจแอนแบบว่าหล่อมากอ่ะ รีบถ่ายเร็วรีบถ่ายก่อนที่ใจแอนจะลงไป จะลงแล้วนะ เจแอนลงไปแล้ว อันนี้ก็ออกมาถึงโซนที่แบบว่าถ่ายรูปถ่ายอะไรได้แล้วนะก็จะเป็นโซนอันนี้โซนเรียกว่าโซนrest corner ก็คือโซนแบบว่าให้นั่งพักผ่อนนอนหลับอะไรอย่างงี้ก็จะมีแบบว่า โดเรมอนอะไรอย่างงี้เยอะแยะเลย ก็จะมีหนังสือให้อ่านนะแล้วก็มีมุมโดเรมอนกินขนมแป้งทอดมีโดเรมอนให้อ่านด้วย วันนี้คือแบบว่าโดเรมอนแบบว่า หลายๆตอนเลย ตรงนี้ก็จะเป็น People Plaza นะก็จะมีลานแบบว่าให้คนเล่นนู่นเล่นนี่กันได้ไหนมาดูซินี่ มีเล่นอะไรได้บ้าง อ๋อมันเป็นจอสัมผัสด้วย ไหนลอง
ไป40
จ้า นี่นะมันจะมีตอนขาเข้าเขาจะให้เอาบัตรที่เราซื้อมานะมาแลกเป็นบัตร เป็นเหมือนตั๋วรถไฟตรงนี้ได้บิวซังก็ได้มาอันหนึ่งนะแล้วตอนนี้พอจะเข้าโรงหนังนะเขาก็มาคลิกตรงนี้ อันนี้ที่เป็นโรงหนังนะเดี๋ยวเราจะดูกันรอบ 2:40 นะ ในโซนโรงหนังนี้เขาก็ห้ามถ่ายเหมือนกันนะเพราะเดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วก็จะถ่ายไม่ได้นะเขาก็จะเป็นหนังเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้ยังไม่เข้าไปดู จะฉายทุกๆ20 นาทีนะแล้วความยาวหนังก็จะ15 นาที อันนี้ก็เป็นคล้ายๆบิลบอร์ดหน้าโรงหนังว่ามีเรื่องอะไรตรงไหนยังไงบ้าง ดูหนังจบแล้วข้างหลังนี้ก็เป็นโรงหนังนะก็ดูหนังจบเขาก็เปิดประตูนี้ออกมาให้ออกมาที่สวนข้างหลังนี้ได้เลย ข้างในก็จะเป็นแบบว่าเป็นหนัง โดเรมอนบวกกับการ์ตูนอะไรอีกตัวจำไม่ได้แล้วที่ทำกับข้าวน่ะแล้วก็เอาสองเรื่องมาผสมกันเป็นเรื่องเดียวเป็นแบบเรื่องใหม่เกิดขึ้นมาแบบว่าทำมาเพื่อพิพิธภัณฑ์นี้โดยเฉพาะเลย อันนี้เขากำลังจะขึ้นไปตรงไหนกันก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราขึ้นมั่งอ่ะ เขาขึ้นเราขึ้นมั่ง โอ้ตัวนี้มีแบบโดเรมอนถูกแปลงเป็นหินนะมีอยู่ตอนหนึ่งตอนที่เวทมนต์น่ะ ขึ้นมาข้างบนนั้นก็จะเป็นสวนตรงนี้อ่ะตรงนี้ก่อนให้ดูทีละสวนนะตรงนี้ก็จะเป็น ปาแมนกับบูบี้นี่ ปาแมนกับบูบี้นอนเล่นตรงนี้ แล้วก็มีอันนี้เป็น จากเรื่องอะไรเนี่ยอันนี้บ่อน้ำอันเนี้ย ก๊อกน้ำเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นสวนแบบว่า reclining นะเขาก็จะมีแบบว่าที่ทุกคนชอบมาถ่ายรูปกันก็จะมีอันนี้เลยเป็น ท่อสามท่อเดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าที่เขามาชอบถ่ายกันนะถ่ายกับโดเรมอนแล้วก็มาแบบว่า มุดท่อตรงนี้นะ ข้างในก็จะมีอะไรเขียนตรงนี้เขียนว่าโดราเอมอนแล้วข้างในก็จะเป็น ด้านซ้ายก็เป็นโนบิตะ ทุกคนต้องแบบมาแอคท่านี้ อันนี้ก็เป็นโนบิตะขี่ไดโนเสาร์อุ้ยตอนนี้เขากำลังแบบปล่อยควันอะไรมาด้วยดูสิเต็มไปหมดเลย โดเรมอนกับโนบิตะกำลัง ขี่หลังไดโนเสาร์อยู่ตรงนี้ อู้นี่แบบว่าเขาสร้างลงไปในน้ำจริงๆเลยดูสิแบบ มีตะไคร่ขึ้นนี้อุ้ยผิวหนังที่ตูดเหี่ยวด้วยดูสิ ตรงนี้ก็มีแบบว่าเป็นประตู ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโดโกเดโมโดะโดโกเดโมก็คือที่ไหนก็ได้โดะก็คือ door ประตูเองคือประตูที่ไหนก็ได้ประตูทุกหนทุกแห่งนั่นเอง นี่อันนี้เขาก็จะมี เป็นแบบว่าน้ำเปล่ารูปขวดโดราเอมอนนะขายด้วยนะ อันนี้380เยน แล้วก็มีเป็น โดรายากิไอซ์อันนี้ก็เป็น ขนมที่โดราเอมอนชอบแต่ข้างในมันจะเป็นไอติมนะ280เยน นี่ทนไม่ไหวซื้อโดรายากิไอซ์มากิน280เยน อันนี้ก็แกะมาแล้วข้างในก็จะเป็นไอติมอย่างนี้นะแล้วก็จะปะด้วยแผ่นแป้งอย่างนี้ ลองกินซิว่ารสชาติมันจะเป็นอย่างไร มันคือไอติมวานิลานั่นเอง เมื่อยามหิวใช้ได้เลยแต่แอบแพงไปนิดนึง ใช้ได้ใช้ได้ โอเคเลยอย่างงี้ อร่อย ตรงนี้ก็จะมี โดเรมี่ให้ถ่ายรูปอีก นี่เลยตรงนี้โดเรมี่เลย อันนี้ก็คือบริเวณ เหมือนดาดฟ้าของพิพิธภัณฑ์นะก็จะแบบว่ามองไปได้รอบๆเมืองคาวาซากิตรงนี้เลย อันนี้ก็จะเป็น museum shop นะที่อยู่ชั้นหนึ่งชั้นล่างสุดเลยนะ ก็ดูสินค้าไปเรื่อยๆก็จะมีหมอนโดเรมอนมีอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันคืออะไร756 เยนมันคืออะไรอ่ะอ๋อเป็นโมเดล แล้วก็อุ้ยเนี่ย ใจแอนหน้าตาเหลาๆอันเนี้ย5,184 เยน หรือว่าใจแอนหน้าตาไม่หล่อเหลา พอใจแอนหน้าตาไม่หล่อเลยเหลือ4,104 เยนเลย ส่วนโดเรมอนตรงนี้ก็มี อันนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ โดเรมอนอันนี้ตอนปืนปังๆจำได้อุ้ยอันนี้ มีทุกตัวเลยอ่ะ ตัวนี้ก็เป็นของวิเศษต่างๆอันนี้นะก็เป็นแบบว่ากิฟที่ติดแล้วมันจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ไม้ไผ่ นี่อันนี้ก็1,800 เยนนะเป็นที่คาดผมแล้วก็จะมีคอปเตอร์ไม้ไผ่ข้างบน มีสองสีนะคือสีน้ำเงินกับสีดำ อันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ ต่างๆ โหนี่เป็นขนมต่างๆนะขนมใจแอน ขนมช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยอมยิ้ม หน้าราคาก็แบบว่า700-800อุ้ยจำได้อันนี้คือเคยปรากฏในโดเรมอนตอนอวสาน อันนี้ก็เป็นขนมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มี ทอฟฟี่มีน้ำมีช็อกโกแลต อันนี้ก็จะเป็นแก้วใบละ864 เยน อันนี้จะเป็นพวกชามอันนี้เป็นชามโดเรมอนด้วยแล้วก็มีชามคาเล่ของใจแอนด้วย จานรองแก้วหรือแก้วน้ำอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็น สมุดโน้ต กระดาษสอบศูนย์คะแนนของโนบิตะก็จะมี ข้างในเปิดมาก็จะมีเป็นแบบนี้ ทำไมถูกแล้วได้ศูนย์วะ คือทุกหน้าอุ้ยมีได้100 คะแนนเต็มด้วย ศูนย์แปลกนะถ้าเกิดศูนย์คือถูก ศูนย์ ได้100 คะแนนเต็ม อุ้ยอันนี้เสื้อใจแอนอะเสื้อใจแอนถ้าขนาดเล็กอะ2,160ถ้าขนาดใหญ่ก็3,240อุ้ยแพงกว่านั้นเนี่ยใหญ่มากเลยก็3,780 โอ้นี่เป็นแบบทั้งเซตเลยข้างบนนี้ก็คือเป็นหนังสือโดราเอมอนครบทุกอันผีน้อยคิวทาโร่ แล้วก็มีเรื่องปาแมนมีอะไรอีกเยอะแยะไปหมดเลยครบทั้งเซตเลย อันนี้ก็มีอีกทั้งชั้นเลยเหมือนกัน โดราเอมอนนี่แบบว่า ครบอยากได้แบบนี้ทั้งหมดเลยอ่ะบิวซังชอบโดราเอมอนมากเลย เคยซื้อโดราเอมอนนะค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆทีละอันนะ ไปญี่ปุ่นปีนึงกลับมาปลวกกินหมดทั้งหมดเลยอ่ะบิวซังแบบว่าร้องไห้หนักมากแล้วแบบแช่งปลวกด้วยอ่ะ เนี่ยนี่ก็เป็นชุดจานชามใจแอน ตรงนี้คือแคชเชียร์ ข้างหลังแคชเชียร์ก็ต้องมี น่ารักน่ารักกันโดเรมอนน่ารักเยอะมากเลยอ่ะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นก๊อปปี้ของภาพ original ที่อยู่ใน museum ที่อาจารย์แกวาดไว้นะ คือของจริงอะอยู่ข้างบนถ่ายไม่ได้แต่ว่าอันนี้คือเป็นของก๊อปปี้จากแผ่นจริงๆมา อย่างเช่นแบบว่า รอยเปื้อนรอยสกอตเทปอย่างนี้เห็นไหมแล้วมีตัวอักษรเขียนอะไรเงี้ย อันนี้คือ ของจริงๆเขาเขียนไว้อย่างนี้แต่ที่เป็นก๊อปปี้มาเอามาขายภาพละ 1,080 เยน เนี่ยภาพนี้ที่บอกว่าจริงๆหัวของแม่นางคนนี้จะต้องไม่ใช่สีเขียวจะต้องเป็นสีดำๆ แต่ว่าคนแต่งสีแต่งผิด นี่ตัวนี้ก็มีขนมร้านขนมด้วยชื่อว่าร้านฟูจิโกยะ ร้าน Gift Corner คลิปโดเรมอน Museum Fujiko F. Fujio Museum ก็จบลงแค่นี้นะครั้งต่อไปนะบิรุซังจะพาไปไหนนะติดตามตอนต่อไป กลับก่อนแล้วก็ขึ้นรถบัสกลับนี้หรือว่าจะเดินกลับก็ได้แต่ว่าวันนี้บิรุซังขอเดินกลับและการแบบเดินชมเมืองด้วย